โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับโรคต้อหิน ต้อหินนั้นก็เป็นภัยเงียบที่อาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับ โรคต้อหินเป็นภาวะการเสื่อมของเส้นประสาทตา มักจะสัมพันธ์กับภาวะความดันในลูกตาสูงผิดปกติ จนเกิดการทำลายเส้นประสาทตา และส่งผลต่อการมองเห็นในที่สุด ต้อหินเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของภาวะตาบอดถาวรที่พบได้บ่อย คนไทยกว่า 2 ล้านคน และคนทั่วโลกกว่า 76 ล้านคนป่วยด้วยโรคนี้นะครับ โรคต้อหินเนี่ยมักไม่แสดงอาการ โรคต้อหินจะมีอาการตามัว ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ระยะสุดท้าย ดังนั้นการตรวจคัดกรองในกลุ่มเสี่ยง จะทำให้ตรวจพบโรคในระยะเริ่มต้น สามารถรักษาและป้องกันภาวะตาบอดจากต้อหินได้นะครับ กลุ่มเสี่ยงมีใครบ้าง กลุ่มเสี่ยงโรคต้อหินก็ได้แก่ผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไป มีญาติสายตรงที่เป็นต้อหิน สายตาสั้นหรือยาวมาก เคยมีอุบัติเหตุทางตา หรือใช้ยาสเตียรอยด์เป็นประจำ นี่คือในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ผู้ที่มีความเสี่ยง ข้อแนะนำควรจะพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละ1ครั้ง โรคต้อหินรักษาและควบคุมได้ โดยการใช้ยาหยอดลดความดันลูกตาตามใบสั่งแพทย์ การเลเซอร์เพื่อลดความดันลูกตา หรือการผ่าตัดระบายน้ำลูกตานะครับ สมุนไพรอาหารเสริมและการนวดตานั้นไม่สามารถรักษาโรคต้อหินได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือสาระความรู้เกี่ยวกับโรคต้อหินนั่นเองนะครับ